สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่อง Technician Channel วันนี้จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ พอดีวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรี ได้รับจดหมายพินจากช่อง YouTube นะครับ ก็เลยให้ผมมาทำการรีวิวให้แล้วก็ถือโอกาสในการถ่ายทำร้านไปด้วยนะครับ นี่ร้านก้องล้อซิ่งตั้งอยู่ที่บางทรายนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นร้านยางนะครับยางแล้วก็ยางร้านแม็กนะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอ กล้องล้อซิ่งกลับมาก่อนตอนนี้ไปทำธุระอยู่ ก็ถือโอกาสถ่ายหน้าร้านไปก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจเปลี่ยนยางก็ติดต่อได้ที่ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ เดี๋ยวก้องล้อซิ่งกลับมาเดี๋ยวจะให้ทาง เจ้าของร้านแนะนำอีกทีนะครับว่ามี ยางรุ่นไหนบ้างนะครับแล้วราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะติดต่อซื้อขายกันยังไงนะครับ นอกจากก้องล้อซิ่งจะทำ กิจการขาย ยางรถยนต์แล้วก็แม็กรถยนต์ด้วยเนี่ย ก็ยังทำ YouTube ควบคู่ไปด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ทาง ก้องล้อซิ่งเนี่ยได้รับพินนะครับ แต่ว่ายังตั้งค่าไม่เป็นนะครับ ก็เลยให้ผมมาทำการตั้งค่า หลังจากที่ได้รับจดหมายพินจาก YouTube นะครับ ผมก็ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการ ตั้งค่าในส่วนของ AdSense ให้นะครับ แล้วก็ให้รอจดหมายพิน ครับรอจดหมายพินประมาณครึ่งเดือนครับตอนนี้จดหมายพินมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาทำการ ตั้งค่าในส่วนของการใส่ รหัสพินนะครับที่ทาง YouTube ส่งมาให้นะครับ ก็ถือโอกาสรีวิวร้านไปด้วยนะครับ อันนี้ครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรี ครับใครสนใจเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ตามภาพเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับตั้งอยู่ บางทรายอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ ถ้ามาไม่ถูกไงก็เปิด Google Map มาได้นะครับ พิมพ์ไว้เลยร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับมีใน Google Map เนาะส่วนในส่วนของการให้บริการของทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับหลักๆก็จะเป็นแม็กเป็นยางอะไหล่ซิ่งนะครับแม็กคือแม็กมือหนึ่งมือสองยางมือหนึ่งมือสองยางเปอร์เซ็นต์นะครับอะไหล่ซิ่งก็ มีบ้างนะครับ ส่วน ยางเปอร์เซ็นต์หรือว่าล้อใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปหน้านะพี่เนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน แต่วันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ดึกไปหน่อยผมสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะลากันไปนะครับ ทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับฝากช่องนะครับทาง YouTube นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ส่วนใครที่สนใจแม็กยางนะครับฝากเข้าไปดูที่ช่องนะครับ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็ฝากกดไล่ดูโปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าใต้คลิปของเราที่เราลงในใต้ช่องของเราก็จะมี โปรโมชั่นล้อโปรโมชั่นยาง แล้วก็อะไรอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ รับรองว่าราคาถูกแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ช่องร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ